สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้เห็นเสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็เป็น เสื้อวันเกิดตัวสุดท้ายของน้องนะครับในฐานะสมาชิกวง BNK48 นะครับ และก็วันนี้จะพูดถึงใครไปไม่ได้ก็ต้องพูดถึงเสื้อวันเกิดตัวนี้นี่แหละเจ้าของเสื้อวันเกิดตัวนี้นะครับแต่ว่าวันเกิดน้องยังไม่ถึงเนาะและก็จะพูดถึงเรื่องราว ต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบปีที่ผ่านมาของ เจ้าของเสื้อตัวนี้ก็คือ คุณไข่น้อง KAIMOOK WARATTAYA ดีสมเลิศอดีตสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาปี 2565 เนี่ย คุณไข่มีผลงานเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็น member คนหนึ่งที่ งานชุกมากๆก็ได้แล้วก็แต่ละผลงานของน้องเนี่ยสร้างความ ประทับใจให้แก่แฟนคลับของน้องให้แก่แฟนคลับของวงแล้วก็สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนมาได้ตลอดนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาคุณไข่มีผลงานอะไรบ้างและสร้างความประทับใจให้เรามากมายแค่ไหนบ้างนะครับอ่ะก็ มากันที่ส่วนของซิงเกิลกันก่อนนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่ ต้นปีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันประกาศตั้งแต่ปี 2564 แล้วนะครับก็คือ ซิงเกิลที่ 11 ของวง BNK48 ก็คือซิงเกิล ไซโยนาระครอเนี่ยในเพลงหลักคุณไข่ก็ไม่มีรายชื่อติดอยู่ใน เพลงนี้นะครับก็ ผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะแต่ผมในฐานะที่เป็น แฟนคลับของคุณไข่อ่ะผมค่อนข้างผิดหวังกับการ ประกาศเซมบัสึในซิงเกิลนี้ของวงมากๆนะครับ คือแน่นอนละโอชิ เราไม่ติด คามิเราไม่ติด หมายถึงน้องจ๋าน้องปิงด้วย ก็รู้สึกแบบ ผมว่าทุกคนเป็นแหละคามิกับโอชิตัวเองไม่ติดมันก็รู้สึก fail ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือคุณไข่ที่ ทำหน้าที่ให้กับวงดีมาเสมอแล้วก็มักจะถูก ตัดชื่อทิ้งในหลายๆซิงเกิลที่รู้สึกแบบงงๆพอสมควรนะครับก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับคือบริษัทเป็น ของ I am บริษัทเขาก็มีเจ้าของอยู่เขาก็บริหารตามใจเขานั่นแหละนะครับก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับสิ่งที่ทำได้คือให้กำลังใจน้องต่อไป นะครับแล้วก็ อ่ะถึงแม้ว่าน้องจะหลุดจาก เพลงหลักไซโยนาระคลอไปเนี่ย น้องก็ยังมีรายชื่อ อยู่ในเพลงรองนะครับก็คือ เพลงทุ่งแสงดาวนะครับ โฮชิซาโซราโวคิมินินะครับก็ น้อง คือเพลงเนี้ยเขาจะเลือก member เป็นตัวแทนจากรุ่นนะมา2คน2คน2คนใช่ไหมครับคุณไข่ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของรุ่นที่1นะครับแล้วก็ได้เป็น center คู่กับเพลงนี้ของเพลงนี้คู่กับน้องจ๋าด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ผลงานดีนะครับใครที่ได้ดูสดๆในงานเปิดตัวซิงเกิลหรือว่าได้ดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็น่าจะประทับใจ ในการโชว์เพลงนี้มากๆนะครับคือมันเพลงนี้คือ คุณไข่เฉิดฉายจริงๆแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีมากจริงรวมถึงน้องคนอื่นๆด้วยนะครับในเพลงนี้นะครับน่าเสียดายที่มันไม่มี MV นะก็เลยแบบ ก็จะถูกพูดถึงกันแค่ในงานเปิดตัวแล้วก็งานโรดโชว์เท่านั้นนะครับก็ ซิงเกิลนี้ก็ผลงานก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าซิงเกิลนี้มันจะคาบเกี่ยวไปถึงซิงเกิลต่อไปคือซิงเกิลที่12ด้วยเพราะว่าซิงเกิลนี้เขาจะให้ แฟนคลับ ซื้อ CD ซื้อ Music Code เอาโค้ด ไปซื้อโทเค็นไปโหวต ในงาน General Election ครั้งที่3ของวงนะครับซึ่ง งานเนี้ย ก็ต้องบอกว่าคุณไข่ก็หมายมั่นปั้นมืออยากกลับมาติดเซบสึ อยู่ มากๆเลยนะครับเพราะว่า ในงาน General ครั้งแรกน้องติดใช่ไหมครับแล้วก็ครั้งที่2น้องหลุดลงมาอยู่ Undergirls ครั้งนี้ น้องก็หมายมั่นปั้นมือพอสมควรนะครับยิ่ง ช่วงหลังๆก็มีคนปรามาสตราหน้าน้องไว้เยอะว่าไม่มีทางกลับมาติดเซบสึ ในงาน General Election ได้เนี่ยน้องก็ คาดหวังพอสมควรนะครับรวมถึงแฟนคลับ ที่ดีๆของคุณไข่ก็ ช่วยสนับสนุนน้องกันเต็มที่นะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่หมดเลยแล้วก็สุดท้าย ก็สมหวังนะครับคุณไข่ก็กลับมามีรายชื่อติดเซบสึในซิงเกิลนี้ จนได้นะครับในงาน General Election ครั้งนี้จนได้ก็อยู่ในอันดับที่14นะครับแล้วก็ มีผลงานเพลงในซิงเกิลที่12ก็คือ Believers นะครับที่คุณไข่ได้ กลับไปเฉิดฉายที่ญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับแล้วก็ได้ไปทำกิจกรรมกับวงเยอะแยะมากมายที่ญี่ปุ่นนะครับพอกลับมาก็ได้ออกงาน ในฐานะเซบสึซิงเกิลนี้บ่อยครั้งมากๆนะครับก็ผมดูถ่ายทอดสดอะ ตาม ไม่ใช่ถ่ายทอดสดด้วยไปดูสดๆด้วยเนี่ยเวลางานเปิดตัวหรือกีฬาสีหรืออะไรคุณไข่เฉิดฉายจริงๆนะตัวเล็กๆแต่แบบเต้นจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับแล้วก็ พอหมดจากซิงเกิลนี้ก็จะเข้าสู่ซิงเกิลพิเศษของรุ่นหนึ่งนะครับซิงเกิลอำลาก็คือซิงเกิล จิวารุเดสนะครับที่ต้องบอกว่า member รุ่นที่ 1 ทุกคนเต็มที่กับซิงเกิลนี้มากๆนะครับคุณไข่ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ทำให้ ซิงเกิลนี้มันออกมาสวยสดงดงามประทับใจมากๆจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงจิวารุเดย์ Pioneers หรือว่า ดังสุกุระตลอดไปนี่ก็แบบโอ้โห ประทับใจมากๆนะครับก็ เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของคุณไข่ ในส่วนของซิงเกิลนะครับ มาต่อกันที่ ในส่วนของ theater กันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า คุณไข่เนี่ยเป็นกำลังหลักสำคัญของทีม N5 ที่ ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับเอาแค่ในส่วนของร้องของการร้องการเต้นนะน้องก็เป็น member ที่ ร้องเต้นได้สมบูรณ์แบบมากๆมันแบบคุณไข่มีเสน่ห์เฉพาะตัวเต้นทั้งแข็งแรงอ่อนช้อยแล้วก็น่ารักปนอยู่ในคนเดียวกันนะครับเรื่องร้องนี่ก็ เสียง หวานทรงพลังเสียงดีมากๆอ่ะเสียงกังวานใสแบบโอ้สุดยอดนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของความสนุกสนานที่ theater ของ N5 ที่ในเรื่องของความสนุกสนานเนี่ยคุณไข่ก็เป็น member ที่มอบความสนุกสนานทั้งหลายให้แก่แฟนคลับสร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้แก่แฟนคลับได้เสมอนะครับจะมีมุกฮาๆเปิ่นๆ ออกมาตลอดนะครับเช่นสัจจังกินดังโงยั่วมากอะไรประมาณนี้นะครับวันนั้นก็นั่งดูผมดูอยู่สดๆก็สนุกสนานจริงนะครับพี่ฮาบันเทิงมากๆในมุกของคุณไข่นะครับแล้วก็สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นเนี่ยคุณไข่เขาเป็นคนชอบ มอบสิ่งดีๆให้อะไรดีๆแก่ทุกคนอยู่แล้วถ้าใครตามวงมาต้นจะรู้ว่าพวก วันวาเลนไทน์วันเกิดวันรับปริญญาอะไรของ member คุณไข่จะทำของขวัญมาให้ตลอดเลยนะครับก็ อันนี้ก็เช่นกันนะครับใน theater ก็จะมี stage วันเกิดของ member ใช่ไหมครับคุณไข่ก็จะเป็นคนที่ เอาเพลง Candy ที่น้องรับผิดชอบอยู่เนี่ยมาแปลงเนื้อให้เข้ากับ เจ้าของวันเกิดใน stage นั้นๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เวลาเขาพูดคุยกันถึง member เจ้าของวันเกิดว่า มีส่วนที่ดีอะไรยังไงเนี่ยคุณไข่ก็จะเป็นคนที่สรรหาคำพูดมาชม ออกมาได้ดีมากๆแล้วน้องไม่ใช่แบบ อวยจนเกินเหตุอะน้องพูดในหลักของความเป็นจริงแล้วก็ออกมาแบบสมเหตุสมผลออกมาดูดีมากๆจริงน้องจริงใจ มากๆนะครับก็ รู้สึกดีจริงๆนะครับผลงานใน theater ของน้องก็ไม่แพ้กับผลงานในซิงเกิลเลยนะครับแล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่ คุณไข่ได้รับโอกาสดีๆจาก Official อีกหนึ่งสิ่งนะครับทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วล่ะว่าคุณไข่ เป็นคนที่ นอกจากจะชอบทำขนมทำของหวานอะไรกันอยู่แล้วเนี่ยรายการครัวคุณไข่ก็แจ้งเกิดขึ้นมาใช่ไหม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณไข่ยังเป็นคนที่ชอบเย็บปักถักร้อยด้วยนะครับก็ตัดเสื้อผ้าใส่เองบางทีให้น้องสาวใส่นะครับ ก็สิ่งนี้ไม่ใช่แค่แฟนคลับเห็นอย่างเดียวนะครับ Official เขาก็ เห็นตรงนี้ด้วยนะครับก็เลย มอบโปรเจกต์พิเศษให้ คุณไข่ทำนะครับก็คือให้คุณไข่ตัดเย็บชุด maid ออกแบบชุด maid เพื่อให้ member ได้ใส่กันนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่กันเล่นๆนะเป็นการใส่ทำงานเลยแหละก็คือถ่าย photo set เซตพิเศษขึ้นมาเพื่อจำหน่ายให้แฟนคลับได้เก็บสะสมกันนะครับก็ โอ้โหถ้าใครได้ดูคลิปที่คุณไข่ลงอาจจะรู้เลยว่านกคุณไข่ประณีตกับงานมากๆจริงๆนะครับประณีตกับ ทุก ขั้นตอนอะในการทำชุด maid นะครับดูแล้วแบบโอ้โห ว้าวว้าวมากๆนะครับและตัวของ member ของวงเองเนี่ยแทบจะทุกคนก็รู้สึก ภาคภูมิใจที่ได้ใส่ชุด maid ของคุณไข่นะครับเขารู้สึกว่า ได้ใส่ชุดของคุณไข่เนี่ยเหมือนแบบเป็นชุดที่ทรงเกียรติมากๆเขา แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่มีคุณค่าจริงที่คุณไข่อุตส่าห์ทำให้นะครับก็ชื่นชม member แทบจะทุกคนนะที่ออกมา ชื่นชมคุณไข่ออกมาภาค ภูมิใจในสิ่งที่คุณไข่ทำนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะมา ต่อกันที่ อีก ต้องบอกแหละว่าอ่ะเนี่ยก็คือโปรเจกต์ทั้งหมดและทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดที่คุณไข่ทำมาในวงเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับซึ่งก่อนหน้านั้น คือไม่ใช่ปีที่แล้วปีก่อนๆหน้านั้นคุณไข่ก็ทำอะไรเพื่อวงมาเยอะแยะมากมายนะครับน้อง ทำหน้าที่ของการเป็นคุณไข่ KaimookBNK48 ได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้น้องหมดสัญญา ออกจากวงเรียบร้อยแล้วและน้องก็ มีโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาแล้วเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับก็คือ น้องออก photobook มาออก year planner มาแล้วก็ตัว stand อะคริลิกมานะครับ ก็ เท่าที่ผมดูจากที่น้องลงรูปให้ดูอ่ะก็สัมผัสได้เลยว่าน้อง ละเมียดละไมใส่ใจรายละเอียดในทุกขั้นตอนอีกเช่นเคยนะครับงานเนียบมากๆแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ ยังไงก็ต้องซื้อนะครับก็ อยากจะบอกแฟนคลับของคุณไข่ทุกคนว่า คุณไข่ทำหน้าที่ สร้างรอยยิ้มสร้างความสุข ให้แก่พวกเรามา 6 ปีเต็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะสนับสนุนน้องอย่าง ในต่อไปนะครับจริงๆเราก็สนับสนุนมาตลอดนะตอนนี้ก็ต้องสนับสนุนน้องต่อไปอีกนะเพราะว่า งานชิ้นนี้เป็นงานที่คุณไข่ ทำออกมาในฐานะที่เป็นคุณไข่วรัทยา ดีสมเลิศและไม่ใช่เป็นไอดอลแล้วก็ ถ้าเราช่วยกันโหวตช่วยกันไม่ใช่ช่วยกันโหวตพูดผิดช่วยกันสั่งซื้อ เยอะๆอ่ะคุณไข่ก็จะ รู้สึกมีความสุขว่า เรายังติดตามเรายัง ใส่ใจเรายังเป็นห่วงเรายังรักคุณไข่อยู่นะครับก็ ช่วยกันสั่งเยอะๆนะครับคุณอยากไข่จะได้มีรอยยิ้มแล้วก็มาผลิต ผลงานดีๆให้แก่พวกเรา อีกนะครับผมมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ผลงานเดียวที่น้องจะทำนะครับยังมีอีกเยอะโปรเจกต์ของน้องยังมีอีกเยอะนะครับตอนนี้ยังมีก็มีขายกระเป๋าใช่ไหมครับแล้วก็ photobook มาแล้วอีกหน่อยก็จะอาจจะมีร้านทำขนมของน้องตามความฝันของน้องน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับก็ ติดตามคอยให้เป็นกำลังใจคุณไข่กันได้นะครับผมเองก็จะเป็นกำลังใจให้คุณไข่ตลอดเสมอแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ